안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีเข้าสู่ Channel อุ้มแจ๊บ Bullet Journal นะคะ มีใครบ้างที่ยังไม่ได้set up เดือนมกราคมบ้างไหมคะ ก็เดี๋ยวอุ้มอาจจะ late นิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้set up นะคะ มา set up พร้อมๆกันได้นะ ปีนี้อุ้มเนี่ย อุ้มตั้งใจว่าจะทำให้มันแบบว่ามินิมอลลงจากปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอุ้มเสียเวลากับการทำ Bullet Journal ให้มันแบบว่าวาดรูปอะไรลงไปอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเสียเวลานะคะ ทีนี้อุ้มก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยจะทำให้มินิมอลลง ถ้าใครสนใจ Bullet Journal แบบว่ามินิมอลแต่ว่ายังมีสีสันวาดรูปแบบง่ายๆ ที่ทุกคนวาดตามได้ก็ไปดูกันได้เลยนะคะ โดยที่คลิปนี้เนี่ยอุ้มมี inspiration นะคะ จากchannel คนเกาหลีคนหนึ่งนะคะ ขึ้นให้ก็คือ channel นี้นะ คือตัวปกติเขามินิมอลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสไตล์ที่อุ้มชอบเลย ก็เลยปีนี้เลยตั้งใจว่าจะทำตามเขานะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูกันเลย
สำหรับธีม Colorful Sunshine ก็จะใช้สีประมาณนี้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตอนแรกเนี่ยอุ้มก็จะวาดเป็นดวงอาทิตย์สีเหลืองอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วรอบๆเนี่ยก็จะมีแสงสีรุ้งนะ เหมือนกับว่าผ่านปริซึมนะคะ เป็นปรากฏการณ์กระจายแสง โอ้ยวิทยาศาสตร์ม.ต้นนะคะ แล้วก็ใส่ glitter สีต่างๆไว้รอบๆนะคะ พร้อมกับข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนเป็นปฏิทินเล็กๆไว้ค่ะ ปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำให้มันมินิมอลใช่ไหม ก็เลยทำตามเหมือนกับว่าที่คุณไรเดอร์เขาแนะนำมานะคะ ก็คือเขียนเลข1ถึง 31 เรียงลงมาเลยนะคะ แล้วข้างๆตรงแถบสีเหลืองเนี่ยก็จะใส่เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส แล้วก็จะแบ่งเป็น 3 คอลัมน์ใหญ่นะคะ อันแรกก็เขียนเกี่ยวกับงาน 2 เขียนเกี่ยวกับส่วนตัวนะคะ และ 3 ก็คือ to do list ค่ะ มาต่อกันที่หน้าต่อไปเลยค่ะ ตัวต้นฉบับเนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือน gratitude log นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้กำลังใจตัวเองหรือว่าชื่นชมตัวเองในวันนั้นนะคะ แต่ตัวอุ้มเนี่ยเขียนแล้วมันไม่ค่อย work อุ้มก็เลยจะดัดแปลงมาเป็น food log นะคะ ก็คือ track ตัวเองในแต่ละวันว่าเราเนี่ยกินอะไรไปบ้างนะ ช่วงนี้อุ้มก็พยายามที่จะลดน้ำหนักอยู่ด้วยค่ะ ด้านขวาก็จะเขียนเป็น habit tracker แบบง่ายๆนะคะ โดยที่คุณไรเดอร์เขาแนะนำว่าใน 1 เดือนเนี่ยไม่ควรจะมีเกิน 6 อย่างนะคะ มาต่อกันที่ mood tracker ค่ะ ก็คืออุ้มนะจะร่างเป็นวงกลมทั้งหมด 31 วงนะคะ ตามปฏิทิน แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่วันที่นะคะ แล้วที่ด้านล่างก็จะใส่หน้ายิ้มแล้วก็หน้าบึ้ง พร้อมกับสีที่ต้องการนะคะ แต่ละวันอุ้มก็จะมาระบายสีตามนี้ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าที่อุ้มเอาไว้วางแผนสำหรับตัว YouTube นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำ YouTube เนี่ย ก็สามารถเอาหน้านี้นะคะ ไปใส่พวกคอลเลกชันพิเศษที่เราต้องการได้นะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสายรุ้งแบบง่ายๆนะคะ พอหมดหน้านี้เราก็จะเริ่มบันทึก Daily Log แล้วนะคะ พอเสร็จก็ลบดินสอออกให้หมดค่ะ นี่คือบูโจสำหรับเดือนมกราปีนี้นะคะ ตัวอุ้มเนี่ยชอบธีมนี้มากเลยนะคะ มีความสดใส colorful ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมไปกดติดตาม channel ที่อุ้มบอกนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Set Up เดือนมกราคมประจำปี 2021 นะคะ ถ้าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่คุณแบบว่าทำ Bullet Journal ครั้งแรก คือเริ่มทางครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่ perfect หรอก เราจะต้องแบบว่าชินกับระบบให้มากขึ้นนะ ที่สำคัญคือเราต้องแบบว่าทำให้มันสม่ำเสมอนะ รวมทั้ง reflect ตัวเองในแต่ละวันด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มเพิ่งไปดัดฟันมาใหม่นะทุกคน เพิ่งใส่เหล็กดัดฟันเลย ถ้าอุ้มพูดแปลกๆตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะชินขึ้น อุ้มเพิ่งไปดัดมาเมื่อวานเองนะ ตอนนี้ยังปวดอยู่เลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้แล้วก็กดไลค์เพจอุ้มหรือว่าไปกด subscribe ในYouTube ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ